ผมพุทธิพงษ์รื่นรมนะฮะอายุตอนนี้ 46 ปี แล้วก็เป็นนักจัดรายการวิทยุ ที่ทานตัวนี้เพราะหนึ่งผมเป็นโรคเบาหวาน แล้วอาการที่เห็นอยู่ก็คือหนึ่งเพลีย แล้วก็ น้ำหนักตัวลดลง แล้วก็ปัสสาวะบ่อย และสุดท้ายสุดอาการที่แรงมากก็คือตามองไม่เห็น พอตามองไม่เห็นเสร็จแล้วก็เริ่มทานตัวนี้มาปรากฏว่าอาการดังกล่าวนี้ดีขึ้น ตาชัดขึ้นเห็นได้ชัดเจน นี่คือผมมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ gt&f 100% นะครับทานไปทั้งหมด 2 กล่องนะ2กล่อง ปรากฏว่ากล่องที่2เนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ ตอนนี้เกือบ 100% แล้วสำหรับอาการที่จะหายปกตินะฮะ เป็นมาประมาณสัก 10 ปี
10 ปีแล้วพอทานเนี่ยทานไปประมาณเวลาเท่าไหร่ครับ
10 ปี ทานประมาณสักมาผมมาเริ่มทานจริงประมาณสัก3 เดือน
3 เดือน
3 เดือน แล้วอาการก็เกือบจะปกติขึ้น ก็คือหนึ่งอาการที่เพลียเนี่ยลดลงไม่เพลียสองตาที่ฟางก็มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ